สวัสดีครับจากร้าน GMM Shop นะครับ วันนี้จะมาแนะนำข้อดีข้อเสียของขนส่งแต่ละประเภทเพื่อใช้เป็นแนวทางในการเลือกส่งพัสดุกันนะครับ ว่าเราจะส่งของชิ้นนี้ที่ขนส่งเจ้าไหนกันดี แต่ต้องบอกก่อนนะครับว่าคลิปนี้จะใช้ในกรณีส่งสินค้าจากภาคเหนือไปยังภูมิภาคอื่นๆนะครับ ผมแนะนำจากประสบการณ์ตรงเนื่องจากร้านเราเป็นร้านรับฝากส่งพัสดุ หรือที่เรียกว่า drop off หรือ drop point นั่นเอง โดยผมจะเน้นประสบการณ์ที่พบในส่วนการส่งจากต้นทางลำปาง เกาะคา ไปยังที่อื่นๆ ที่ทำมาเป็นเวลา สาม ปีนะครับ ถ้าเพื่อนคนไหนมีความคิดเห็นที่แตกต่างสามารถมาคอมเมนต์ได้นะครับ เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนประสบการณ์กัน ร้านเราจะมีบริการรับฝากส่งสินค้าของแฟลชเคอรี่ orange ซึ่ง orange จะเป็นน้องใหม่ในเครือของ sabuy นะครับ ต่อด้วย ninja van dhl ไปรษณีย์ ems post sabuy ซึ่ง post sabuy ก็จะเป็นขนส่งน้องใหม่ที่เอกชนทำร่วมกับไปรษณีย์ไทยนะครับ และมีเคอรี่ Drop Off ที่ร้านเราก็มีให้บริการด้วยครับ ขอแนะนำโดยเริ่มจากขนส่งเจ้าแรกที่เปิดให้บริการในประเทศเลยนะครับ นั่นก็คือไปรษณีย์ไทย จัดส่งแบบ ems นะครับ มาพูดถึงข้อดีกันดีกว่าข้อดีก็คือ หนึ่ง ส่งไวภายใน หนึ่งถึงสอง วัน ยกเว้นพื้นที่ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้อาจมีล่าช้าบ้าง ใครว่าไปรษณีย์ไทยช้าผมว่าไม่จริงเลยนะครับ สอง ปัญหาเรื่องการจัดส่งน้อยสภาพพัสดุอยู่ในสภาพที่ค่อนข้างดี สาม พนักงานที่จัดส่งส่วนใหญ่เป็นคนในพื้นที่ ทำให้รู้ทุกซอกทุกมุมใส่ที่อยู่ผิดก็ยังส่งได้ สี่ เคลมของเมื่อมีปัญหาได้ง่ายและรวดเร็วกว่าเอกชนมาก หากล่าช้าเกินกำหนดสามารถร้องขอคืนเงินค่าส่งได้ด้วย ห้า เขาจัดทำโปรโมชั่นสำหรับการจัดส่งผลไม้ด้วยนะ ซึ่งถูกกว่าการส่งสินค้าปกติ หก ไม่มีค่าบริการในพื้นที่ห่างไกล แบบเอกชนเจ้าอื่นๆ เอกชนมีบวกค่าบริการเพิ่มตั้งแต่ สี่สิบถึงหกสิบ บาทเลยในส่วนนี้ เจ็ด การคิดเรทราคาไม่ได้คิดราคาจากขนาดพัสดุจะดูจากน้ำหนักอย่างเดียว พัสดุที่มีขนาดใหญ่ แต่น้ำหนักเบาก็เป็นทางเลือกที่ดีนะ แปด รับส่งสินค้าได้หลากหลายกว่าเอกชน เอกสารสำคัญสำคัญและนำ ems ปลอดภัยที่สุดครับ ข้อเสีย หนึ่ง หยุดบ่อยทั้งวันอาทิตย์และวันนักขัตฤกษ์วันเสาร์เปิดครึ่งวัน ถ้าสินค้าที่ต้องการส่งด่วนแนะนำให้เลี่ยงส่งใกล้ช่วงวันหยุดนะครับ พนักงานอาจไม่นำส่ง สอง ราคาค่อนข้างแพง ems ราคาเริ่มต้นที่ สามสิบสอง บาทที่น้ำหนักไม่เกิน ยี่สิบ กรัมเอาเรื่องเลยที่เดียว ถ้าใครมีโปรก็อาจช่วยได้บ้างครับ สาม พนักงานไม่โทรหาเราก่อนส่งคง เพราะความเคยชินและเป็นคนรู้จักพื้นที่เลยอาจไม่ถูกใจบางคน เพราะระบบเขาไม่ได้บังคับ สี่ เวลาทำการต่อวันน้อยกว่าเอกชน ห้า อันนี้กรณีของร้านหากลูกค้านำพัสดุมาฝากส่งที่ร้าน ที่ร้านต้องนำส่งไปรษณีย์เอง พนักงานไม่เข้ารับสินค้าเลยต้องแนะนำให้ลูกค้าไปจัดส่งที่ไปรษณีย์เอง หก สาขามีน้อยหากเทียบกับขนส่งเอกชน ยกเว้นนำส่งที่ร้านตัวแทนรับฝาก ถัดมามาถึงขนส่งน้องใหม่ post sabuy กันนะครับ post sabuy ที่เป็นการประสานการทำงานร่วมระหว่างเอกชนกับไปรษณีย์ไทยแต่เรทราคาค่าส่งประหยัดกว่า ems มากเลยครับ แถมไม่มีการเก็บค่าบริการในพื้นที่ห่างไกลด้วย การเข้ารับสินค้าที่ร้านรับฝากส่งพัสดุและการจัดส่งก็จะทำโดยพนักงานไปรษณีย์ไทยด้วยนะครับ ข้อดีคือ หนึ่ง ส่งไวภายใน หนึ่งถึงสอง วันยกเว้นพื้นที่ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้อาจมีล่าช้าบ้าง จัดส่งโดยพนักงานไปรษณีย์เช่นเดียวกับส่ง ems สอง ปัญหาน้อยสภาพพัสดุอยู่ในสภาพที่ค่อนข้างดี สาม พนักงานที่จัดส่งส่วนใหญ่เป็นคนในพื้นที่ ทำให้รู้ทุกซอกทุกมุม ถ้าพนักงานป้อนที่อยู่ผิดไม่มากจนเกินไปบางทีก็ยังส่งได้ สี่ ไม่มีค่าบริการในพื้นที่ห่างไกล แบบเอกชนรายอื่น ห้า ราคาถูกกว่า ems มาก ข้อนี้สำคัญ หก การคิดเรทราคาไม่ได้คิดราคาจากขนาดพัสดุดูเพียงน้ำหนักอย่างเดียว ของใหญ่แต่น้ำหนักเบาก็เป็นทางเลือกที่ดีเลยครับ เจ็ด พนักงานไปรษณีย์เข้ารับพัสดุเองที่ร้าน เป็นข้อดีกับทางร้านไม่ต้องนำส่งเอง ถ้าต้องการส่งพัสดุกับ post sabuy ขนาดของชิ้นใหญ่ต้องมีขนาดรวมกัน สาม ด้านไม่เกิน หนึ่งร้อยยี่สิบ เซนติเมตรนะครับ ถ้าพัสดุเป็นของสำคัญมีขนาดใหญ่ และน้ำหนักเบาแนะนำเลยครับ ข้อเสีย หนึ่ง หยุดบ่อยทั้งวันอาทิตย์และวันนักขัตฤกษ์ถ้า booking วันเสาร์ที่ร้านผมพนักงานจะไม่เข้ารับสินค้ามาอีกทีวันจันทร์ หรือวันเปิดทำการปกติถ้าสินค้าที่ต้องการส่งด่วนแนะนำให้เลี่ยงส่งใกล้ช่วงวันหยุดนะครับ สอง ระบบการเข้ารับพัสดุยังไม่ดีเท่าที่ควร booking วันนี้ตามรอบเวลาแต่พนักงานอาจมารับพัสดุในวันพรุ่งนี้ จะทำให้ล่าช้าไปอีกหนึ่งวัน เพราะพนักงานเข้ารับเป็นพนักงานของไปรษณีย์พนักงานมีไม่มากต่อพื้นที่ สาม พนักงานและระบบของไปรษณีย์ไทยยังปรับให้รองรับกับระบบใหม่ไม่ดีพอส่วนนี้อาจขึ้นอยู่กับพื้นที่นะครับสำหรับร้านผมเป็นแบบนี้ สี่ พนักงานไม่โทรหาผู้รับก่อนส่งพัสดุ คงเพราะความเคยชินและเป็นคนรู้จักพื้นที่และระบบเองก็ไม่ได้บังคับเลยอาจไม่ถูกใจผู้รับบางคน ห้า รองรับการฝากส่งสินค้าที่มีขนาดรวมกัน สาม ด้านไม่เกิน หนึ่งร้อยยี่สิบ เซนติเมตร ขนาดเล็กไปนิดครับในมุมมองของผมเรื่องการเคลมสินค้ายังไม่พบปัญหา เลยยังไม่สามารถตอบได้ครับว่าเป็นยังไง ต่อมาขนส่ง dhl กันนะครับ dhl ก็เป็นอีกขนส่งหนึ่งที่คิดราคาจากน้ำหนัก ไม่ดูเรื่องขนาด แต่ขนาดรวมกันทั้งสามด้านต้องไม่เกิน หนึ่งร้อยหกสิบ เซนติเมตรนะ ส่วนเรื่องของเรทราคาถ้าปลายทางของสินค้าส่งไปกรุงเทพและปริมณฑลค่าส่งถูกมาก แต่หากปลายทางภาคเหนือภาคอีสานและภาคใต้จะแพงขึ้นมาเยอะ ถ้าหากปลายทางเป็นภาคกลางและตะวันออกจากแพงที่สุดตอนนี้เป็นที่น่าเสียดายเดิมที่ทางขนส่ง dhl จะไม่เก็บเพิ่มค่าพื้นที่ห่างไกล แต่ตอนนี้มีเก็บแล้วตอนแรกเพิ่ม ยี่สิบ บาท แต่หลังวันที่ หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ปรับเพิ่มเป็น สี่สิบ บาทแล้วนะครับ น่าเสียดายถ้าส่งจากลำปางไปกรุงเทพและปริมณฑล dhl ค่อนข้างไวอยู่ที่ หนึ่งถึงสอง วัน เพราะศูนย์กระจายหลักอยู่ที่นั่น และปริมาณการส่งในประเทศความนิยมน่าจะน้อยกว่าเจ้าอื่น ทำให้ปริมาณสินค้ามีน้อยกว่าเจ้าอื่น ข้อดีหนึ่ง ถ้าส่งปลายทางกรุงเทพและปริมาณมณฑลจัดส่งไวมากภายใน หนึ่งถึงสอง วันนานนานทีอาจมี สาม วันไม่นับรวมวันหยุดนะครับ สอง เรทราคาส่งไปยังปลายทางกรุงเทพและปริมณฑลถูกกว่าเจ้าอื่นมากโดยเฉพาะของที่มีน้ำหนักมาก สาม ของที่มีขนาดใหญ่แต่น้ำหนักน้อยส่งภาพ dhl ผมถึงว่าคุ้มโดยเฉพาะส่งปลายทางกรุงเทพและปริมณฑลครับ ข้อเสีย หนึ่ง หากส่งจากลำปางไปยังภูมิภาคอื่น หรือเขตพื้นที่ในภูมิภาคเดียวกันจะช้ากว่าเจ้าอื่น เนื่องจากจุดรวมและจุดกระจายมีน้อยพนักงานไม่จำนวนน้อยแต่ยกเว้นกรุงเทพและปริมณฑลนะครับ สอง หากส่งจากลำปางไปยังภาคอีสานภาคใต้ภาคเหนือราคาค่อนข้างแพงโดยเฉพาะภาคกลางและตะวันออกไม่เหมาะกับของที่มีน้ำหนักตั้งแต่ ห้า กิโลกรัมเป็นต้นไปยกเว้นกรุงเทพและปริมณฑล สาม วันหยุดเยอะเพราะหยุดทุกวันอาทิตย์และวันนักเขตฤกษ์ต้องเลือกช่วงที่จะส่งให้ดีอย่าให้ติดช่วงวันหยุดถ้าไม่ซีเรียสเรื่องเวลาก็แนะนำเลย สี่ จุดกระจายสินค้ามีน้อยในแต่ละจังหวัดพนักงานน้อยหากเทียบกับเจ้าอื่นๆหากร้านรับฝากส่งยาก ห้า ตัดรอบไวมากหากเป็นร้านรับฝากพวก drop off ตัดรอบเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาของทุกวันมาหลังจากนั้นต้องรอส่งวันถัดไปแต่หากรถมารับหลังตัดรอบช้าแต่ของมาฝากก่อนก็สามารถรับได้ภายในวันนั้น หก สำหรับร้านผมรถมารับของไวมากบางทีมา สิบโมงบางทีก็ สิบเอ็ดโมงยังไม่ทันได้สะสมของที่ฝากส่งเลยเพราะจำนวนพนักงานน้อยต้องรับส่งหลายจุดด้วยคนหนึ่งคนเจ็ด ระบบอัปเดตช้าเวลามีปัญหาต้องการเปลี่ยนที่อยู่คนรับหรือยกเลิกส่งระบบขาดความเชื่อมโยงและอัปเดตทำให้เกิดความคลาดเคลื่อนในการสื่อสาร แปด หากสินค้าตีกลับผู้ส่งต้องจ่ายค่าตีกลับเต็มจำนวนของค่าส่ง ส่วนเรื่องการเคลมสินค้ายังไม่พบเลยยังไม่สามารถตอบในส่วนนี้ได้ครับมาต่อกันที่ขนส่งเคอรี่ครับเคอรี่เป็นขนส่งเอกชนเจ้าแรกแรกที่มาบุกตลาดด้านโลจิสติกและโดดเด่นเรื่องความรวดเร็วแต่ราคาแอบแพง ซึ่งถ้าพูดถึงความเร็วในปัจจุบันส่วนตัวบอกว่าลดลงมากเจอปัญหาค่อนข้างบ่อยและมีปัญหาของหายและปิดระบบทั้งที่ผู้รับยังไม่ได้ของเยอะเคลมสินค้าล่าช้า และระบบการติดตามความคืบหน้าของสินค้าทำได้ช้าค่อนข้างมาก การติดตามไรเดอร์ยากมากไรเดอร์ส่วนใหญ่ไม่รับโทรศัพท์รวมถึงระบบไม่แจ้งเบอร์ของไรเดอร์ให้ทราบความนิยมลดน้อยลงเพราะมีการแข่งขันทางตลาดสูงข้อดี หนึ่ง ความรวดเร็วในการจัดส่งค่อนข้างไว โดยเฉพาะการส่งจากลำปางไปกทม และปริมณฑลอยู่ที่ หนึ่งถึงสอง วันต่างจังหวัดโดยเฉลี่ยอยู่ที่ สองถึงสาม วันหากอยู่ภาคเดียวกันกับจุดฝากส่งของผมคือลำปางอยู่ที่ หนึ่งถึงสอง วันพื้นที่ห่างไกล หนึ่งถึงสาม วัน สอง ทำงานทุกวันเข้ารับสินค้าทุกวันไม่มีวันหยุดเวลาเปิดปิดถือว่าเหมาะสม สาม มีศูนย์กระจายสินค้ามากพนักงานเยอะและมีจุดบริการย่อยหลายสาขารวมถึงร้านรับฝากส่งทำให้สะดวกสำหรับผู้รับ สี่ มีบริการรับฝากส่งสินค้าถึงบ้านหนึ่งชิ้นก็เข้ารับ ห้า สภาพสินค้าหลังจัดส่งส่วนใหญ่อยู่ในสภาพค่อนข้างดีแต่ชำรุดก็มีแต่ส่วนน้อย หก มีระบบโทรหาผู้รับก่อนส่งอันนี้ดีข้อเสีย หนึ่ง เจอปัญหาในการจัดส่งค่อนข้างเยอะเช่นของหายส่งไม่สำเร็จส่งผิดบ้านส่วนใหญ่เป็นปัญหาจากพนักงาน สอง ราคาค่อนข้างสูง หากเทียบกับเจ้าอื่นๆยกเว้น ems สาม ตามปัญหาสถานะการจัดส่งผ่าน call center ไม่ค่อยได้ผลถ้าแจ้งผ่าน live chat รอคิวนานและไม่ค่อยมีประสิทธิผลเคลมสินค้าใช้เวลานาน สี่ เราไม่สามารถทราบเบอร์พนักงานส่งของให้เราจนกว่าจะมีการติดต่อมา และพอเจอปัญหาติดต่อยากพนักงานไม่รับโทรศัพท์ ห้า เคลมสินค้าใช้เวลานานมากๆเกินครึ่งเดือนระบบแย่มาก หก ความไม่สม่ำเสมอด้านความเร็วในการนำส่งเร็วก็เร็วใจหายช่วงช้าก็ช้าเกิน ส่วนใหญ่พบในช่วงเทศกาลช่วง Shopee Lazada จัดโปรรวมถึงช่วงปรับสวัสดิการพนักงานมาถึงแฟลตกันบ้าง เจ้านี้ต้องยกให้ความสม่ำเสมอค่อนข้างดีระบบการติดตามพัสดุค่อนข้างละเอียดรวมถึงทราบถึงเบอร์ของไรเดอร์ที่นำส่งพัสดุด้วยระบบทำได้ค่อนข้างดีแฟลตจะคิดค่าบริการตามน้ำหนักและขนาด มีค่าบริการในพื้นที่ห่างไกลด้วยโดยหลังๆมีค่าบริการเพิ่มในส่วนของพื้นที่ท่องเที่ยวและตามเกาะแก่งต่างๆด้วยออกมาแรกค่าส่งถูกมากเริ่มต้นที่ ยี่สิบสอง บาทในพื้นที่จังหวัดเดียวกันและ ยี่สิบห้า บาทในพื้นที่ต่างจังหวัด แต่พอหลังจาก หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ปรับค่าบริการใหม่ถือว่าโหดพอตัวโดยเฉพาะการส่งไปยังต่างจังหวัดแต่ส่งไปยังกรุงเทพและปริมณฑลในขนาดไม่เกิน หนึ่ง กิโลกรัมยังคงเดิมแต่ถ้าขนาดใหญ่หรือน้ำหนักมากแพงเอาเรื่อง ระยะเวลาการจัดส่งจากลำปางไปยังกทมและปริมณฑลอยู่ช่วง หนึ่งถึงสอง วันโดยมากอยู่ที่ สอง วันถ้าปลายทางอยู่ในภาคเหนือปกติอยู่ที่ หนึ่ง วันพื้นที่ห่างไกล หนึ่งถึงสอง วันเจอ สาม วันบ้างแต่ไม่บ่อย ส่วนไปยังต่างจังหวัดเช่นภาคกลางตะวันออกตะวันตกใต้และอีสานอยู่ที่ สอง วันโซนพื้นที่ สาม จังหวัดชายแดนใต้และพื้นที่ห่างไกลอยู่ที่ สาม วันโดยประมาณข้อดี หนึ่ง ความสม่ำเสมอในการจัดส่งมีเยอะกว่าเจ้าอื่นและมีปัญหาน้อยกว่า สอง ราคาอยู่ในระดับกลางๆเป็นที่ชื่นชอบของแม่ค้าออนไลน์ สาม ระบบค่อนข้างดีและละเอียดและสามารถรู้ถึงเบอร์ติดต่อไรเดอร์ที่นำส่งพัสดุ สี่ สาขามีมากหาได้ง่ายกระจายอยู่หลายจุดทั่วประเทศ รวมถึงร้านค้าตัวแทนก็มาพวกแฟลชโฮมและพันธมิตร ห้า รับและส่งพัสดุทุกวันไม่มีวันหยุด มีบริการเข้ารับพัสดุถึงบ้านแม่ส่งเพียงหนึ่งชิ้นมีพนักงานเยอะสะดวกสำหรับแม่ค้าออนไลน์ หก มีระบบโทรหาผู้ส่งและผู้รับก่อนเข้ารับหรือส่งสินค้าแต่ถ้าเจ้าที่ส่งประจำจะไม่โทรหา ข้อเสีย หนึ่ง เหมือนขนส่งเอกชนทั่วไปเวลาสินค้ามีปัญหาเช่นชำรุดหรือสูญหายเคลมของยากใช้เวลานาน สอง ส่งผักผลไม้หรือของเสียง่ายไม่ค่อยปลอดภัย สาม สอบถามปัญหาทาง live chat รอคิวนานมากและไม่ค่อยมีประสิทธิผลเหมือนขนส่งอื่นๆ สี่ หลังการปรับราคาตั้งแต่วันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ราคาค่อนข้างสูงพอตัวสรุปแฟลตก็ยังคงได้รับความนิยมและความเชื่อถือของพ่อค้าออนไลน์หลายคนเนื่องจากความต่อเนื่อง และมีพัสดุที่จัดส่งล่าช้ากว่ากำหนดน้อยกว่าเจ้าอื่น แต่ในพื้นที่ท่องเที่ยวและพื้นที่ห่างไกลความนิยมตอนนี้ตกไปเป็นของ post sabuy น้องใหม่ที่ไม่เก็บส่วนนี้ มาถึง orange ขนส่งในเครือเดียวกับ sabuy แต่มีราคาที่ย่อมเยาวกว่าแถมถูกกว่า flash และเคอรี่ด้วยนะ ซึ่งถ้าพูดถึงร้านผมลูกค้าเลือกส่งพัสดุกับ orange มีปริมาณเกิน หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพัสดุที่ส่งกับเจ้าอื่นๆ ลูกค้าให้โอกาสเจ้านี้มากที่สุด โดยครั้งแรกที่ออกมาจะไม่คิดค่าบริการในพื้นที่ห่างไกล ถือว่าได้รับความนิยมมากเลยทีเดียว ลูกค้าหลายคนอาจไม่รู้แต่จะแนะนำให้ตลอดการเข้ารับพัสดุและการจัดส่งทำโดยเคอรี่ ฉะนั้นข้อดีข้อเสียจะแบบเดียวกับเคอรี่แทบทั้งหมดยกเว้นราคาที่ถูกกว่ามากแนะนำเลยเจ้านี้ผมแนะนำอันนี้นะถึงว่าคุ้มมากและลูกค้านิยมใช้บริการมาเป็นอันดับหนึ่ง ของร้านเลยเรทราคาคิดตามขนาดและน้ำหนักมาถึงขนส่งเจ้าสุดท้ายของร้านก็คือ ninja van ข้อดีคือราคาเริ่มต้นถูกกว่าเจ้าอื่นเรทราคาคิดจากขนาดและน้ำหนักหากจัดส่งไปยังปลายทางกทม และปริมณฑลค่าจัดส่งจะถูกกว่าจัดส่งไปยังพื้นที่อื่น อาจเป็นเพราะศูนย์กลางการกระจายอยู่ที่นั่นและการส่งไปยังปลายทางกรุงเทพและปริมณฑลจะไวกว่าว่าส่งไปยังต่างจังหวัดและมีปัญหาน้อยกว่าข้อดีหนึ่ง หลักๆคือราคาถูกสำหรับของชิ้นเล็กนะที่น้ำหนักไม่เกิน สาม กิโลกรัมขนาด สาม ด้านรวมกันไม่เกิน เจ็ดสิบ เซนติเมตร นอกนั้นยังไม่มีอะไรเด่นกว่าเจ้าอื่น ข้อเสีย หนึ่ง ถ้าอ้างอิงในลำปางศูนย์รับส่งมีน้อยพนักงานมีน้อยหากร้านรับฝากอยู่ห่างจากที่ตั้งจากศูนย์รวบรวมและกระจายสินค้าวันนั้นรถอาจไม่เข้ารับ สอง พบปัญหาจัดส่งล่าช้าบ่อยกว่าเจ้าอื่นที่ร้านมี สาม ติดตามพัสดุหากพบปัญหาล่าช้าได้ยากข้อมูลในระบบไม่ค่อยละเอียดไม่สามารถค้นหาข้อมูลของไรเดอร์ได้ขนส่ง ninja van เหมาะกับการส่งไปยังปลายทางกรุงเทพและปริมณฑลมากกว่าต่างจังหวัดถ้าสินค้าไม่รีบ และมีขนาดเล็กหรือขนาดไม่เกิน สาม กิโลกรัมและขนาดของ สาม ด้านโดยรวมไม่เกิน เจ็ดสิบ เซนติเมตร ขนส่งนี้ก็เป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับร้านค้าออนไลน์ที่ต้องการประหยัดค่าส่งแต่ตอนนี้น่าเสียดายวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนนี้ทาง ninja van จะหยุดการเข้ารับของจากทางร้านแล้ว ต้องนำส่งศูนย์ของ ninja van เท่านั้นมาถึงตรงนี้แล้วพอจะมีคำตอบหรือยังครับว่าควรเลือกจัดส่งกับเจ้าไหนดี ลองดูนะครับ ถ้าสินค้ามีขนาดใหญ่ แต่น้ำหนักเบา post sabuy และ dhl ก็เป็นตัวเลือกที่ดี เพราะคิด rate ราคาจากน้ำหนักโดยไม่สนใจขนาดยกเว้นสินค้าที่มีขนาดใหญ่เกินข้อกำหนด post sabuy รองรับขนาด สาม ด้านรวมกันไม่เกิน หนึ่งร้อยยี่สิบ เซนติเมตร ส่วน dhl รองรับขนาด สาม ด้านรวมกันไม่เกิน หนึ่งร้อยหกสิบ เซนติเมตรครับ ขนส่งที่ไม่มีการเรียกเก็บค่าบริการพื้นที่ห่างไกล หรือพื้นที่ท่องเที่ยวเพิ่มคือ ems และ post sabuy ประหยัดได้เยอะอยู่นะ สี่สิบถึงหกสิบ บาทต่อชิ้นเลยทีเดียว ถ้าต้องการความรวดเร็วมี ems แฟลช Orange และ เคอรี่ เป็นตัวเลือกที่ดีและระวังช่วงโปรโมชั่นของช้อปปิ้งออนไลน์ให้ดี หากต้องการส่งสินค้าที่ไม่อยู่ในเงื่อนไขการรับประกัน หรือสินค้าห้ามส่ง ต้องระวังให้ดี ถ้าหายจะไม่มีการรับผิดชอบใดๆทั้งสิ้น สินค้าที่มีความสำคัญหรือเอกสารสำคัญสำคัญแนะนำ ems เลยนะครับ น่าเชื่อถือมากที่สุด สิ่งของแตกหักง่ายต้องทำใจล่วงหน้าเลยครับ มีปัญหาแทบทุกขนส่ง ems เจอปัญหาน้อยสุดจากประสบการณ์ ถ้าจะส่งต้องป้องกันให้ดีเอง เพราะถ้าเกิดเสียหายจะไม่มีการชดเชยใดๆทั้งสิ้นนะครับ ควรต้องส่งขนส่งเฉพาะทางส่วนสินค้าเน่าเสียง่ายอันนี้ก็ต้องทำใจก่อนเลย ส่งไปลุ้นไป ถ้าไม่อยากพลาดต้องส่งขนส่งเฉพาะทาง หรือแบบห้องเย็นนะครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน ใครมีคำถามหรือสิ่งที่ไม่เห็นด้วยก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ อันนี้ผมพูดจากประสบการณ์ตรง สาม ปีที่เปิดร้านมา และเป็นการส่งจากต้นทางลำปางนะครับ ใครสนใจมาใช้บริการแนะนำมาที่ร้าน GMM Shop นะครับ ค้นหาตำแหน่งได้จาก Google Map เลยครับ สุดท้ายช่วยกดไลค์และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อต่อไป สวัสดีครับ